สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตต้นมะนาวนะครับผม มะนาวแป้น ไร้เมล็ดนะครับผม ซึ่งต้นนี้เราปลูกได้ ครบสองอาทิตย์แล้วนะครับผม จะเห็นไหมครับ แทงยอดออกมาสวยงามมากครับ มาอัปเดตให้ รับชมกันนะครับสำหรับคนที่ ปลูกมะนาวนะครับผมอันนี้คือมะนาวแป้น ไร้เมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูต้น ทางนู้นก็มีนะครับผม เราจะปลูกใส่ ล้อ กิ้งล้อรถนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ แทงยอดออกทุกก้านเลย กำลังสวยงามนะครับ ครับด้านล่างนี้ก็แทงยอดออกนะครับ กำลังสวย เดี๋ยวเราพาไปชมดูอีกต้น หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือปลูกได้สอง สองสามวันครับต้นนี้เพิ่งมาลงนะครับ อันนี้คือมะนาวแป้นผม อันนี้ยังไม่ได้ใส่ ปุ๋ยจุลินทรีย์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ให้ครบหนึ่งอาทิตย์ก่อนครับ ก็จะมาใส่นะครับ ให้น้องดู ติดดีๆก่อนนะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์เราก็จะมาใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์กันแล้วเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับ ที่นี่เราก็จะใช้ระบบน้ำหยด ใช้เป็น เป็นขวดโค้กนะครับ
ผมจะมา
นี่นะครับผม
ไม่นับผม
โอเคนะครับ อันนี้เรา ลงได้ สองอาทิตย์นี่ครับผมต้นหนึ่งนะครับ มะนาวแป้น ไหลเมล็ดนะครับ พี่ๆสังเกตดูนะครับผม เนี่ยครับจะแทงยอดออกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะแทงยอดออกมาแล้วนะ กล้องไม่โฟกัส นี่นะครับผม ก็จะแทงยอดออกมาประมาณนี้ครับ สวยสวย ใบใบก็สวยอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ แทงยอดออกมาแล้ว ด้านนี้จะสวยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะแทงยอดออกมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะ อันนี้คือต้นมะนาวนะครับเพิ่งลงได้สองอาทิตย์นะครับ มาอัปเดตให้ได้รับชมกัน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
แต่